สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นโปรเคลียร์ตู้ให้นะคะ จะเป็นไม้ราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ แต่ว่าจะมีค่าส่งคลิปนี้จะมีค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบเนาะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ขั้นต่ำหนูขอสองต้นขึ้นไปทำการจัดส่งให้ นะคะ ลองเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยว่ามีต้นไหนถูกใจหรือเปล่านะคะ หากถูกใจต้นไหนสามารถโทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกันนะคะ แล้วก็ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code มุมนี้นะคะ ก็สแกนได้เลยนะคะ สแกนปุ๊บส่งปุ๊บก็จะเด้งเข้ามาเป็นที่หน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเนาะ ใครยังไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรค่ะ กดแอดเพื่อนกันไว้ก่อนก็ยังดีเนาะ เผื่อคราวหน้ามีไม้ถูกใจนะคะ เห็นไม้ถูกใจแล้วเราจะได้ทักกัน ติดต่อกันได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญผ่านเข้ามา ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ช่องนิสาพรบอนสีนะคะ มุมขวาล่างตรงนี้นะคะ กดติดตามปุ๊บ เอ่อ เพื่อให้ระบบแจ้งเตือนได้ไวขึ้นเวลาแม่ค้ามีคลิปลงไม้ใหม่ๆนะคะ เพราะปกติแล้วแม่ค้าลงเกือบทุกวันนะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย อ๋อ มีการแจ้งเตือนว่าลงแล้วนะคะ ระบบก็จะได้แจ้งเตือนไวขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าไม่ได้กดติดตามไว้ กว่าระบบจะแจ้งเตือน กว่าระบบจะดันขึ้นไปผ่านไปแล้ว สองสาม วันนะคะ เดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆไปนะคะ บางทีตามหาตัวนี้อยู่หามานานแล้ว เพิ่งบังเอิญมาเจอในช่องของแม่ค้านะ จะได้ไม่พลาดไปนะคะ แพ็คแบบตะกร้านะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส จัดส่งให้พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ คลิปนี้ถ่ายลงวันพฤหัสที่ ห้า พฤษภาคม จัดส่งให้วันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ส่งวันเสาร์แต่เช้าเลยนะคะ ส่งให้แต่เช้าเลย ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์อังคารไม่เกินนี้จ้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าคลิปนี้มีอะไรบ้าง คลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะเดี๋ยวต้นไหนเป็นกระถางห้านิ้วเดี๋ยวแม่ค้าแจ้งอีกที ตัวนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยป้ายมาแล้วแบบนี้เลย รอเขากัดสีที่พื้นใบนี่นะ เขาจะกัดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ อสงไขยต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี่แม่ค้าให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อสงไขยนะคะ กระถางสี่นิ้ว ส่วนต้นที่สองกับต้นที่สามขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อสงไขยนะ อันนี้เริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ต้นที่สามค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อสงไขยนะ มีสองราคานะจ๊ะ ชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนจดชื่อไม้ที่ต้องการกับลำดับที่มาด้วยนะคะ บางทีแคปหน้าจอมา แม่ค้าก็จำไม่ได้นะว่าอันนี้เป็นของต้นไหน ถ้าแคปหน้าจอมาก็ระบุเลขมาให้แม่ค้าด้วยเด้อ จะได้รวดเร็วในการจด เอ่อ สรุปยอดให้นะคะ ต่อมาทางนี้เป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ น่ารักมากนะคะ กระถางสี่นิ้วคุณหญิงทองม้วน ใบกำลังม้วนแบบนี้เลย เอาไปเลี้ยงไปปลูกไว้เป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ ลงทีละสามต้นห้าต้นได้เลยนะ คุณหญิงทองม้วนให้ไปที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ม้วนมาแล้วแบบนี้นะ ม้วนแต่เล็กแต่น้อยเลยนะคะ ต้นละแปดสิบบาทน่าจะมีทั้งหมดเก้า เก้า แล้วก็ข้างนอกอีกประมาณสักสิบ สิบสองต้นได้นะคะ คุณหญิงทองม้วนแปดสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นนางรากสดเทวี ตับนางสงกรานต์ประจำวันอังคารนะคะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งจ้า ต้นที่สองค่ะ ปลายฮับฮับสวยๆทุกต้นเลย ต้นที่สามจ้ะ และต้นที่สี่ อ่า นางรากสดเทวีนะคะ มีแค่สี่ต้น หมดรุ่นนะคะ หมดรุ่นละ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้มีชื่อว่าพรมณีนะคะ พรมณีก็น่าจะออกเปิดๆด่างๆแบบนี้นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่ง พรมณี พรมณีนี่ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท พรมณีอันนี้ต้นที่หนึ่งจ้า แล้วก็อันนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ พรมณีมีสองต้น ต่อมาทางด้านนี้เป็นเก้าทับ เก้าทับนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้นะ เก้าทับ เก้าทับให้ไป เก้าทับให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่งจ้ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ มีเชื้อด่างติดด่างมาแล้วทุกใบนะคะ อ่า อันนี้ต้นที่สองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เก้าทับจ้า ต่อมาตัวนี้สาวนครชัยศรี ด่างชมพูด่างขาวมาแบบนี้นะคะ สาวนครชัยศรีต้นนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ต่อไป ตัวนี้เป็นเรนูนครนะคะ เรนูนคร เรนูนครไม้ทำยากนะคะ เขาจะด่าง ด่างไม่ได้แบบว่าเยอะมากนะคะ เขาจะด่างประมาณนี้เป็นไม้ทำยาก แต่ว่าก็มีเชื้อด่างนะคะ แม่เขาด่างสวยอยู่นะคะ แต่ลูกเขาก็คือสถิติเขาจะจะไม่ได้ติดทุกใบนะคะ แต่ความด่างเขามีนะคะ คือมีเชื้อด่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดใบใบด่างใบไหนสักใบขึ้นมาอีกแน่นอนนะคะ เนี่ยเขาจะด่างประมาณนี้ทั้งหมดเลย เรนูนครนะคะ หายากนะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งจ้ะ อ่ะ ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สาม มีเชื้อด่างทุกต้นนะคะ ต้นที่สี่จ้า และต้นที่ห้าค่ะ อ่า อันนี้ต้นที่ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เรนูนคร ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เก็บใครยังไม่มีเก็บสะสมไว้ได้เลยนะ ปึ๊บ ต่อมานะคะ เป็นตุ๊กแกก้านดำ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว นะคะ ขึ้นลายมาแล้วแบบนี้เลย เริ่มจะออกหน้าพื้นแดงๆนิดๆแล้วด้วยนะคะ ตุ๊กแกก้านดำ เอ่อ ให้ไปที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ต้นที่หนึ่งจ้ะ อ่า อันนี้ต้นที่สองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ตุ๊กแกก้านดำค่ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นเศรษฐีพันล้าน นะคะ เศรษฐีพันล้านนะ ไซส์ประมาณนี้เลย ด่างสวยๆนะคะ ด่างขาว ด่างแท้ ด่างลึกทุก ทุกต้น นะคะ เศรษฐีพันล้านนะ ให้ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งจ้ะ ยิ่งโตยิ่งสวยมากนะคะ อ่า อันนี้ต้นที่สอง ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สี่อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะ ต้นที่ห้าค่ะ ต้นที่หกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เศรษฐีพันล้านจ้า ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าวันอังคารนะคะ วันอังคารก็เป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่ง เป็นตับวันนะ ตัวนี้วันอังคารไซส์กระถางสี่นิ้วเนาะ นะ เป็นวันประจำวันเกิดใครบ้างเอ่ย ใครตามหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาแบ่งให้ห้าต้นนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้ว วันอังคารนะ ต้นนี้ให้ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะ สามารถไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกนิ้วได้นะ ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สี่ และต้นที่ห้านะคะ วันอังคารนะคะ เป็นบอนออกใบกลมๆตับวันนะคะ วันอังคาร ห้าต้นจ้า ต่อมาทางด้านนี้เป็นโวเคโน โวเคโนนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ต้นที่หนึ่ง ด่างสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ใบใหม่คือเขาฮาร์ปนะคะ รอสีเขาแห้งนะ แล้วจะเห็นว่าเขาฮาร์ป ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นแดง ด่างแดงนะคะ รอ อันนี้ใบใหม่เขาเพิ่งกาง รอใบเขาเหมือนว่ากางเต็มที่สีแห้งสนิท จะรู้ จะเห็นเลยว่าต้นนี้ใบเนี้ยฮาร์ปนะคะ ด่างฮาร์ปเลยนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นที่สอง ต่อมาอันนี้อับสรสวรรค์ อับสรสวรรค์เอาไปแปดสิบบาทค่ะ มีต้นเดียว แล้วก็เป็นนพเก้า นพเก้าเป็นไซส์นี้นะ ฟอร์มสองใบหลอดแบบนี้นะคะ กระถางสี่นิ้ว นะคะ เอาไปแปดสิบบาท อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะคะ ต่อมาเป็น อันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส โตขึ้นเขาจะกัดสีออก เหลืองๆอมส้มนะคะ สีตรงตามวันเลย เป็นบอนใบกลมนะ ตัวนี้ก็หายากอีกเช่นเดียวกันนะคะ วันพฤหัส แม่ค้าให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะ อ่ะ ต้นที่หนึ่งจ้า ต้นที่สองค่ะ เดี๋ยวกัดสีขึ้นจะสวยขึ้นนะคะ อันนี้มาแบ่งปันก็เป็นไซส์ย่อมเยาแบบนี้นะคะ แต่โตขึ้นเขาจะกัดสีออกขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยบาท ต้นที่สามนะคะ หนึ่งร้อยบาท วันพฤหัสนะ วันนี้มีมาให้สองวันอังคารกับพฤหัสนะ อ่ะ อันนี้ต้นที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นรัตนสิน นะคะ รัตนสินก็ ให้ไปที่หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะ รัตนสินป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ วันนี้มีคลิปประมาณนี้ วันนี้มาเร็วเค็มเร็ว จะเป็นไม้ไซส์กระถางสี่นะคะ ก็จะเป็นค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท ขั้นต่ำขอสองต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้นะคะ จะส่งให้พรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะคะ ไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น จัดส่งแบบตะกร้านะคะ อัดความชุ่มชื่นให้เต็มที่ น้องไม้จะถึงมือลูกค้า อย่างปลอดภัยที่สุดนะคะ แม่ค้าทำดีที่สุด สุดความสามารถของแม่ค้าเลยนะคะ ส่งแบบว่าเอาแบบว่าเหมือนยื่นให้กับมือเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนนะคะ โทรหาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เนื่องด้วยว่าไม้มีจำนวนจำกัดนะคะ บางท่านเห็นคลิปไวก็โทรมาไว บางท่านอาจจะติดธุระนะคะ ก็อาจจะเห็นคลิปช้าบ้าง ยังไงก็ลองโทรมาสอบถาม หรือทักสอบถามหนูได้เนาะ เผื่อบางต้นที่ต้องการอาจจะยังอยู่นะคะ ยังไงก็ทักหากันได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เดี๋ยวจะมีคลิปไม้จัดเซตลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า